สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการทำรากตะขาบ ให้น้องชวนชมค่ะ น้องชวนชมนี่อายุ 4 เดือนแล้วนะคะ เราทำรากตะขาบเนี่ย ครั้งนี้เป็นขั้นตอนที่2 ขั้นตอนที่1เราตัด รากเขาออก นะคะ แล้ว เอาฟิวเจอร์บอร์ด กั้นไว้ทากาวกั้นไว้นะคะเพื่อบังคับให้น้องเนี่ยออกรากมาใหม่นะคะ เราถึงขั้นตอนนั้นอยู่นะคะอันนี้เป็นชวนชมที่ดิฉันทำไว้ในขั้นตอนที่1นะคะ พอนำชวนชมมาแล้วนะคะก็ขุด เอาดินออก นะคะ เอาดินออกไป เรียบร้อยค่อยๆขุดนะคะ เพราะว่า รากของเขาเนี่ย ยังเล็กมากยังบางบอบบางมาก นะคะ เราจะเห็นว่า บริเวณ ก้นของน้องเนี่ย ที่อยู่กับฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยนะคะ เราเอาฟิวเจอร์บอร์ดออกไปเนี่ยรากเขาก็จะงอก ริมริมนี้มีทั้งราก เส้นใหญ่ กับรากฝอยนะคะ มองดูนะคะ จากนั้น พอเราเห็น ขั้นตอนนั้นแล้ว เราก็มาตัดรากฝอยที่เราไม่ต้องการออก เอาฟิวเจอร์บอร์ดออกไป ค่ะ รากฝอยที่เราไม่ต้องการเนี่ยออกไป ค่อยๆขลิบไป เรื่อยๆใจเย็นๆนะคะ รากฝอยออกไปก่อน สมมุติว่าเอารากฝอยออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะ พอรากฝอยออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเห็นเป็นรากเส้นใหญ่ๆนะคะ รากเส้นใหญ่ๆนี่แหละ ก็คือ รากตะขาบที่เราจะทำให้น้องนะคะตอนนี้น้องยังเล็กอยู่ รากของน้องก็ต้องเล็กตาม ลำต้นของน้องนะคะ เราก็เลือกเอาว่า รากเส้นไหน เราจะเอาไว้ ตามความพอใจของเรา ส่วนรากเส้นไหนที่เราไม่ต้องการ เราก็ตัดออกไป ค่ะ สมมติตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำกระถาง นะคะดินในกระถางเนี้ยนะคะเป็นรูปภูเขา เพื่อที่ให้รากของเขาเนี่ยออกมาเราจะเลี้ยงรากเขานะคะ มีไม้จิ้มฟันคอยบังคับ วางลงนะคะ วางลง จัดรากของเขา ให้เป็นระเบียบ เอาไม้จิ้มฟันเนี่ยบังคับเขาก่อน ให้เขาอยู่ ในจุดที่เราต้องการ นะ เมื่อเราดูรากอยู่ในจุดที่เราต้องการแล้วนะคะ กะดูให้ลำต้นของน้องเนี่ยอยู่ตรงกลางพอดี อยู่จุดศูนย์กลางพอดีนะคะจากนั้นเราก็เอาดินเนี่ย ใส่ ปิด รากไว้ เราจะเลี้ยงรากให้เขาโต เราก็ต้องปิดรากไว้ ต้องเบาๆมือหน่อยนะคะ ไม้จิ้มฟันอย่าเพิ่งเอาออก จนกว่าเราใส่ ดินเสร็จเรียบร้อยก่อน ค่อนข้างจะเรียบร้อยแล้วก็ดึงไม้จิ้มฟันออก ถ้ามือเรานิ้วมือเรา มั่นใจ เราก็ไม่ต้องใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มไว้ก็ได้เอามือจับก็ได้ การทำรากตะขาบนี่นะคะ ให้น้องเนี่ยต้องทำตั้งแต่น้องยังเล็กอยู่ จะมาทำตอนโตเลยเนี่ยไม่ได้นะคะ ลำบาก ดิฉันก็ไม่เคยทำตอนโตมาทำตอนเล็กๆเลยนะคะ ที่ฟังเขามาเนี่ยเขาบอกว่าให้ลำต้นเนี่ย โตอ้วน เท่ากับ ขวด น้ำเครื่องดื่มชูกำลัง ดิฉัน ลองทำดูว่าเล็กกว่านั้นจะทำได้ไหม อันนี้เล็กกว่า เอามือแตะๆดูต้นเขายังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ช่วงนี้เราก็อย่าไปวางไว้ตรงที่บริเวณที่ น้องจะ อันตรายน้องจะล้มอันตราย อันตรายก็คือ เราต้องมาทำใหม่ ดีไม่ดีรากก็จะขาดด้วย เสร็จแล้ว เพื่อกันลืมก็เขียนสักหน่อย ว่าเราทำ ขั้นตอนขั้นที่2เนี่ยเมื่อวันที่3พฤษภาคม เราก็ใส่ ขั้นตอนที่2เมื่อวันที่3พค64เสียบเอาไว้ ฮะ กว่าจะทำเสร็จเนี่ย จริงๆแล้วต้องใช้เวลาต้อง20กว่านาทีแต่ดิฉันรวบรัดนะคะทำตามขั้นตอนแล้วก็รวบรัดให้ดูหวังว่าคงเข้าใจพอสังเขปนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็ ถามได้นะคะทักมาแล้วก็ถามได้ว่าเป็นยังไงยังไงยังไงดิฉันยินดีจะตอบค่ะ วันนี้ก็คงจะเสนอเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าดิฉันจะ มาอัปเดตให้ดูว่าเป็นอย่างไรต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะ